For you.
ใครอยู่
ไอ้ตัวนี้เอาพกไอ้เอามีดเอามีดเอามีดไล่ฟันดิ ไม่ต้องหนี
Flawless.
ไม่ต้องหนี
Miserable creature.
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ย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 ลมใครเฮ้ย
ไม่ใช่ปลาทองอะ
ปะทองเบาพัดลมเลย
พี่ไม่
เฮ้ยเฮียยุงเยอะจริงนะเนี่ย ไม่ไหวละสัตว์
ขอใส่เดียวมันดิ
เฮ้ย
เฮียของไม่ยอมใส่เดี่ยวกู
กำลังคิดอยู่จะเล่นตัวเหี้ยอะไรดี เอ้
ไอ้เหี้ยลมใครวะ
กูมีปัญหาอะไรปะกูร้อนหน่อยเฮ้ย
ขอโทษ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าพายุเข้าอะไรไอ้สัตว์
หายยังอะ
ยัง
ถ้ายังไม่หายก็ไม่ใช่แล้วกูหันพัดลมไปทางอื่นแล้วมันจะโดนได้ไง
อันนี้ไม่เห็นได้ยินนะ
เนี่ยหันพัดลมไปทางอื่นแล้วเห็นปะ ได้ยินปะ
ได้ยินอยู่
เออก็กูหันพัดลมมาจ่อเลยอะ
โอ้ย
กูร้อนไอ้เหี้ยมึงให้กูทำไงวะ
เปิด
บ้านกูจนนะเว้ยไม่ได้เปิดแอร์
เปิดหน้าต่าง
แม่ง เอาหายยัง
หายละหายละ เออเนี่ยมันค่อยเป็นความอีสปอร์ตขึ้นมาทันทีเลย
ไอ้เหี้ยพอเอาพัดลมออกแป๊บเดียวเหงื่อไหลเลย ร้อน
เออเอาจอเข้ามาจริง
พี่อัดเขา AFK อะกดไม่ได้
ได้
กดไม่ได้ต้องรอให้เขาเลือกตัวก่อน
ก็เตะไปดิเขากินข้าวไม่เหรอ
อะไรวะ
เตะไป
บอกได้อะไรอะไรอะไรครับเนี่ย
เออแม่ง
ใครมา
มาเร็ว
ไลลิกา
ไอริกำลังขึ้นมา
กูจะกลับไปดู Initial D แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับไปเหมือนกัน
มาถึงกลับไปดูการ์ตูน
กลับไปนอนดีกว่า
พูดถูกไปเลยดีกว่า
เออไปเนี่ยออกเกมไป
ไว้นะ
เออไป
งงไงเหี้ย
This poor place. It clings to life.
ทำไมฝั่งนี้
A city after my own heart.
เอาแล้วทำไม กูเล่นแรดอะ
เอ้าก็เป็นคนกดเลือกเอง
เออ
กูเลือกผิดตัว
ตอนแรกจะถามว่าแย่งทำไม
กูเลือกผิดตัวขอโทษ กูนึกว่ากูเล่นเพนิก
ไม่รู้จะพูด
เฮ้ยไปอย่างงี้ดีกว่าวะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะโอ้ ท้อว่ะ
เอ้ยพี่ให้ผมยิงไอ้นี่เลยปะ
เฮ้ยลมอ่ะกูไม่ได้ยินว่ะ เหี้ยพายุเข้าไอ้สัตว์
ลงใครอีกอะ
ลมมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู ปิดกูจะปิดอยู่แล้วนะ สัตว์พัดลมอ่ะมึงยังได้ยินอีกเหรอ
ได้ยิน
ได้ยินนะหายยัง
เออหายละ
เฮ้ยตัวบังลมกูมันหายอ่ะไอตัวเหี้ยนั่นน่ะแม่งหลุดหายไปไหนไม่รู้เฮ้ย
There.
มาบีมา เอาเอ้ยเต้ยเลยว่า อุ้ย
กี่ตัว
มันต่อ
เฮ้ย
เจอ อุ้ยไอ้เหี้ยตายสัตว์
เฮ้ยเหี้ยกูเกลียดปืนเหี้ยนี่ว่ะยิงยากที่
One enemy remaining.
I have the spike. Effort.
One step closer.
ฮะขออัดคลิปหน่อยเถอะ ต่างคนต่างเล่น FiveM อย่างเดียวไม่เคยเล่นเลย
ไอ้ เฮ้ยรู้งี้เอามาจ่อตั้งนานแล้วพัดลมเย็นดีว่ะ
โอ้โห กูรู้หูมากเลยเพื่อนรู้ไหม
แล้วตอนนี้หายยังอ่ะ
I need to blow something up.
ตอนนี้ยังได้ยินอยู่เหรอ
ไม่
เออ ต้นตีนนี่แม่งคนต้นตีนนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมกูได้ยินวะ เอ้าแล้วทำไมเราเปิดอยู่กับกู
Enemy spotted. On target.
ก็เต็มหัวไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะเอามีดฟัน
ไอ้เหี้ย
เอามีดฟัน
ไอ้กลาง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 ตัวนึง
Last player standing. One enemy remaining.
ใครวะ
ซีโร่อยู่
ไหนอะ
ซีโร่คือใคร
อยู่บีอ่ะ
ก็ซีโร่ไง เฮ้ย skin ปืนใครอ่ะ
น่าจะไอ้ม็อก
โอ้โห นี่ไอ้เหี้ยมึงก็อ่อนให้เขามั่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูนี่มึงดูสกอร์เลย
Stay taut as a bowstring. The fight demands it.
กูเล่นแต่ปืนพกเนี่ยมึงเห็นไหมไอ้สัตว์
ไม่ก็อันนี้โอ้โหตอนแรกก็ต่อแล้วเอาระเบิดไปด้วย
ที่ตอนแรกจะกะจะคะใหม่แล้วนะ มันไม่ยอมอ่ะ
มันไม่เอาเอง
มันงอแงอ่ะมันงอแงแล้วอ่ะ
ก็มันต้องการนะคนมันต้องการ
มันเสนอมาเราก็ต้องสนอง
เออ
Ignite this place, Raze.
ทีมให้ใหม่ไม่เอา กดเลยกดเลยกดเลยเป็นไงล่ะ
อยู่นี่ อยู่ตรงนั้น
ช่วงกลางใช่ช่องลมปะ
ใช่ใช่
เชื่อมเชื่อม
เออนั่นแหละ
เชื่อมเอ
อะไรนะระวัง ปิดเป้าปิดเป้า
Wall raised.
Scanning ahead.
Our spike is down.
อุ้ยหลังเข้า
น็อตหลัง ใช่น็อตเปล่าวะ
One enemy remaining.
ใครวะ
Last player standing.
มึงยืนทำไมตั้งนาน
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยรอดซะเพื่อนตาย
กูอ่อนมึงดูไอ้เหี้ยลิกดิ กูบอกให้อ่อนเลยครับมึงไม่ยิงดีสัตว์
โอ้ยเหี้ยสกอร์กูยังศูนย์เลยเหี้ยน่าอายว่ะ
Trying to stay serious here, but
ไอ้ลิกเล่นปืนพกป่ะเชื่อกูดิ เล่นกับกูปืนพกสองคนเลย
อันนี้นี่นี่นี่อ่ะปลาดองไม่ต้องซื้อปืนเอาปืนไปอ่ะกูเล่นพกให้อ่ะ
เออ
อ่ะกูซื้อเกาะด้วยนะ
กูยิงแบบไม่เอาอะไรเลยตอนนี้
สองไอ้เหี้ยมีสองไม่ใช่ตัวเดียว
นี่อันนี้คือการต่อของจริงอันนี้คือการต่อของจริง
One enemy remaining.
Return to dust. I have the spike.
นี่คือเราอ่อนนะ
ไม่
ก็มึงดูดิกูไม่ยิงเลยนะเว้ยปะทอง
We fight once again.
เหมือนกูมาเดินเล่นน่ะ
เอาปะทองไม่ต้องซื้อปืนนี่เอาแบบปืนมีลายให้ด้วยเอา
ไหนวะ
มันไงอยู่ในตัวไง
ขอให้ปืนนี้
ไอ้เต้ยมึงลองยืนดิอย่านั่ง
มันเปลืองไหมเปลืองไหม
มาไปเลย
อุ้ย โทษ เอางี้ป่ะตัวสุดท้ายเราเอามีดฟันป่ะ เอาเปล่าแดง
ถึงจะได้
ได้หมด
ผมว่าอยู่ตรงนี้ไม่อยู่อ่ะ อยู่บีแน่นอนอ่ะ
เราต้องเข้าแล้วเราต้องเข้าแล้ว เวลาน้อยแล้ว อยู่เอตัวหนึ่งไปอยู่บีตัวหนึ่ง ในบีนะในบีเลยอ่ะ จุดวางอ่ะ
ดูหลังให้ไปเถอะ
Parasite.
เฮ้ย
One enemy remaining.
Barrier created.
ระเบิด
ข้างในเลยข้างในตัวหนึ่ง
เชิงไอ้ประท้องระเบิดที่อะไร
30 seconds left.
วางเลยวางเลย เดี๋ยวเล่นให้
Spike planted.
น่าจะมาทางบ้านเราปะ คนนี้ใครอ่ะซิโร่ ส่วนมากซิโร่จะเข้ากลางเว้ย อ๋อกลางโดนปิดอยู่เข้าไม่ได้
หลัง
They demand a fight. Who are we to disobey?
แดงคือเราเก็บปืนมาปุ๊บเราทิ้งเลยใช่ไหม
เออทิ้งเลยเล่นแต่ปืนพก
โอเค กลางตัว รอกลางโผล่กลางมั้ง อุ้ย โดน
Enemy spotted.
ปลาทองเดินซ้ายเราอยู่ซ้าย
Reloading.
Joke's over! You're dead!
เฮ้ยมานะมันมา
เปิดตีนะเปิดตีมา
มาแล้วมีอีกตัวนึงอีกตัวนึงมันล็อกกลับไปที่เดิมที่เดิมไอ้ตรงกลางสวยตัวนึง
Last player standing.
สองตัวสองตัว
เอาเลยออกไปยิงเลย
ขวาขวาขวา
One enemy remaining.
ซ้าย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 เจอเลย
ไม่มีเอไม่มี
มีขึ้นข้างบนข้างบนแล้ว
อยู่กลาง
เอาไหมเอาไหม
น่าเป็นพี่ซีโร่อยู่กลาง
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่โดนได้ไงวะ
ตามได้เปล่าตามได้เปล่า
Spike carriers down.
เหี้ย
โอเค
โอ้โห
เต้ยดูหลังดูหลัง
เร็วถ่ายเลย
Healing you.
สวย
ตอนนี้กูมีชุบใครนอนวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าชุบเลยปะทอง
เอ้าพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันก็เสียไอ้น้อง
มันเสียของเสียของเฮ้ยคิดอย่างนี้น้อยใจ
เออแต่ไปชุบปะทองเลย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยไม่เป็นไร
ชุบเลย
ไม่ต้องซีเรียสเล่นขำๆปะทอง
No charges left.
I have the spike.
One enemy remaining. 30 seconds left.
The bigger they are, the
ปืนในม็อกพี่เก็บปืนในม็อกปืนในม็อกอยู่ข้างหลังอะเออ
Paint? Check.
สวยดี
Charges? Check. Brakes?
ลายมันสวยดีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ข้างบน
สองตัวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Barrier created.
ข้างบนข้างบนสองยิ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 งเข้าไปตรงนี้
You will not kill my allies.
ข้างบน
One enemy remaining.
For you.
ใครอยู่
เฮ้ยตัวนี้เอาพกเฮ้ยเอามีดเอามีดเอามีดไล่ฟันนี่ไม่ต้องหนีมึงไม่ต้องหนี
Flawless.
ไม่ต้องหนี
Poor miserable creature.
The hunt begins!
Wall raised.
Got him.
สวยเพื่อน เดินเลยเดินเลย บีเดินบีเดิน
One enemy remaining.
บีเดินบีเดินครับอ๋อไอ้เหี้ยเพื่อนนี่หว่า
อย่าโลกอย่าโลก
เดี๋ยวโลกนะเฮ้ยแต่ตัวนี้หาไม่เจอจริงนะ
กูน่าอยู่ช่องลมช่องลมกูช่องลมไปไหนวะ
ฐานเกิดปะ
เกิดเราเหรอ
เกิดมันไม่รู้อะ
เมื่อเหรอไม่มี
ไม่ใช่
Flawless.
You all are wonderful.
รูนี้ผมจะปิดจะเดินเหรอปะท้อง
Our spike is down.
เย็ดแม่
เหี้ยเอ้ย
กูจะปิดกูจะปิด
Barrier created.
ทันที
จะได้จบไวๆแล้วกัน
ระเบิดแม่งอยู่นู่นเลยไอ้เหี้ย
มันอยู่นู่นอ่ะอยู่บีแหละ
ใช่ไหม
เชี่ยเข้าหัวกู
ตรงไหนกลางเหรอ
เออข้างในนั้นเลย
เล่นนะ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยหัวโยก
One enemy remaining.
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ข้างในที่เดิม
ข้างในที่เดิมเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดนิ้วแถวนี้มีเพื่อนปะล่ะถ้ามีเพื่อนก็ชุบ
มีข้างหน้าปะทอง
30 seconds left.
เฮ้ยยังไงยังไง
มันไม่ออกแล้วมันไม่ออกหรอก
Joke's over! You're dead!
ใช้อันติออกพกก็ได้นะเอาจริงมันไม่ออกแล้วแหละ
มันรอเวลาหมดอ่ะ
ใช่
10 seconds left.
I have the spike.
เอาเลยเดินยัดเลย
แบบว่า
ซ้าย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 
Go get him.
สวย very good.
โอ้โหเคว่าแล้ว
Scanning ahead.
ไอ้ตรงร่องกลางอันไนไปชุบได้ปะชุบได้ปะไปชุบกลาง
น่าจะวนได้แป๊บนึง
ได้
ดูขวาหน่อยดูขวาหน่อยดูมุมขวาให้หน่อยว่ามีพวกเดินป่ะ
ไอ้ปะท้องระวังระวังเนี่ยขวาเนี่ยเออระวังนั่นไงปะท้องลบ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 
Last player standing.
ตั้งกำแพงตั้งกำแพงแล้วชุบตั้งกำแพงแล้วชุบตั้งกำแพงก่อนตั้งกำแพงกำแพงตั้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 งเลยตั้งเลย
Barrier created.
สวยชุบเลย
Your duty is not over.
Where I belong.
สวยไปกูด
Reloading.
มาแล้ว
ถังเต้ย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
Cutting their vision.
กลัวทางนี้แหละไม่ใช่อะไรหรอก
มันปีนมาไม่ได้นี่หว่า
กลัวโซนนี้แหละ ก็อยู่หลังวะ
เวลาไหม
10 seconds left.
ไม่น่าทันแล้ว
ไม่ทันแล้วปล่อยเลย
Parasite. Enemy spotted.
มาถือระเบิดคนนึง
กูเองก็ได้
จบแบบไวๆดีกว่า
อืม
เดี๋ยวตัดกลางให้ถ้าเข้านู่นได้ก็เข้านะ พระทองไปอ๋อ
No prisoners.
กูปิดนี่เลยดีกว่าพูดถึงอะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
แม่จะยัดยังไงโอเคอ๋อ
รอ
เออเข้าใจละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตรงไหน
ยุงก็ตอมนั่นเลยสัตว์เออตรงนั้น
ชุบไม่ได้นะหลังกำแพงหลังกำแพงกำแพงขวากำแพงขวาน้อง
Rest.
สวยสวยตัวนี้น่าเชื่อมตัวหนึ่งแน่
ๆไม่รู้แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงหลัง
นี่จะเข้าไง
You fought well.
สวย
เข้านี่มาได้ปะ
จะเข้าบีเหรอ
หลังบี
One enemy remaining.
มาเข้ามา
Healing you.
Last player standing.
โทษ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 ไม่น่ากดอันนั้นเลยวะน่าจะหลบก่อน
มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ซ้ายอ่ะอยู่เชื่อมอ่ะต้องเชื่อม
Stealing sight. I have the spike.
30 seconds left.
Spike planted.
หัวหลังวะ
ตัวนี้ใครอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อไอ้มาวิน
อ๋อ โย่ยหนักด้วย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
โอ้โหเจ็บมากลบ90
กี่ตัว
2ตัว
โอ้ยเหี้ยปลาไม่เข้า
รอเดี๋ยวเล่นให้
กลางมีเข้าปะ
อยู่ไหม
ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เออพี่ซีแล้วอ่ะตายแล้ว
อู้ลูกหมดอยู่หลังบีเออตรงนั้นไอ้เต้ยตรงนี้แหละ
No more hunting.
ตอนนี้เขา save แล้วนะ save เยอะด้วย อยู่ทางบ้านอยู่ฐานเกิดฐานเกิดฐานเกิด
เกิดเราเหรอ
One enemy remaining.
แต่ล่าสุด ทาง แอบเอาเนี่ย
For you.
เฮ้ยเข้าบีแล้ว อยู่ที่วาง
Spike planted.
รอให้หน่อย
ตัวนี้ใครอ่ะตัวนี้ใครอ่ะ
รอให้หน่อย
แม็ก
ไอ้เหี้ย ทีมันดิ เรียบร้อยเรียบร้อย
โลกโลก
โลก
โลกโลกโลก
โลกโลก เฮ้ยเข้า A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  หมด A หมด A หมด
สวยสวยสวยต้านไว้ต้านไว้ต้านไว้ฮัลโหลต้านไว้ต้านไว้นะจ๊ะ มีอยู่ในเอป่ะ
หลัง
โอ้โหไอสัตว์เออหันไม่ทัน
เฮ้ยแต่แดงน่าเก็บไว้นั่นไว้ไอ้โดด
Taken out.
อีกตัวนึงอีกตัวนึงยิงนี่ธนูไง
One enemy remaining.
สวยทอง
ยิงธนูชิ่งปะทอง ปรับชิ่งก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ปรับชิ่งกดคลิกขวาเออ ไม่ใช่ชิ่งไป
อยู่ซ้ายอยู่ขวาวะ
กดซ้ายกดซ้ายยิงซ้ายลิงเป้าซ้ายลิงซ้ายลิงซ้ายกำแพงซ้าย มันอยู่ทางขวาเว้ยมันอยู่ทางขวามันอยู่ทางขวา
ขวาเนี้
ใช่ขวานั่นแหละ นั่นแหละ เชื่อลองออกไปดูได้
30 seconds left.
Last enemy taken out.
Defenders win.
Correct and hunted.